จุนเป็นหัวหน้าแดนเซอร์แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตพี่จุนแนะนำกันสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหมล่ะ เวลาว้าย ไวยพรมันไม่ร้องเพลง
เสียงก็คือพระเอกแท้
ฟอนแบบฟอนแบบพระเอกได้ดิ
เตะ
แมนแบบพ่อเอกแบบเคยเห็นบอก
ไวยพรก่อนจักสิให้ร้องดอกจะทอนหนึ่ง
เอาอวยพรก่อน ค่ะ อวยโรคยาปรมาราภาการไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐอโรคเยยประเมยเรยเพยการมีเมียเป็นกระเทยประเสริฐยิ่งกว่าขอบคุณ
เอาไหนๆกันไหนๆแล้วล่ะเอาจักทอนด้วยอาจารย์ลงทุน
จวดเลยไม่บอส จวดไงวันนี้เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่จวดเลยจวดเลยค่ะ
ฮะ
จวดแบบสั้นๆจวดแบบ เลยค่ะ แบบพ่อเอ๊แหม
แต่อีเวนไปยังเฮ็ดบ่ได้ได้เนี่ย
ตาวันวานหาย ใจ ไป ค่ะจากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมมาแล้ว แก่คุณ จากใจฟินหัวใจเบาเบา ขอยาสุดเต่าคงก่อนค่ะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ค่ะยี่สิบบาทสามีแหละค่ะขอบคุณค่ะ
สวดๆนะครับพี่น้อง
โอ้ย จะมันเรียกเอาข้างนอก
พระเอกได้ดิพระเอก โอ้ มีแฟนคลับพร้อมมาดิ
ขึ้นเต้ยขึ้นบนหูหมดแล้ว
คู่เลยชัดเจนเลย
เออก็อยากโอ้ยขอ ค่ะขอบคุณด้วยนะคะพ่อให้พี่น้องได้มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มเนาะจริงๆแล้วจ้างได้นะคะวงของเราก็มีทั้งตลกมีทั้ง
ครับผม
ช่วงคอนเสิร์ตช่วงหมอลำเนาะ
แม่นครับ
ยังยังลำเลืองมือนี่ลำเลืองตะวาเมื่อนี่อาจจะไม่มีพระเอกค่ะแม่มีแต่นางเอกแล้วก็มี
แม่นแม่น
ไกด์วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ก็นำให้กันใช้หอมมาสองแต่แต่ในเธอแต่ว่าสารเดิมจะของแท้ไม่เหมือนใคร มีใครจะฟังอีกไหมคะ
โอ้ย
เอาว่าเสด็จพอสองทุ่ม
สองทุ่มจะได้มื่อนี้พี่ไปขึ้นใจกันร้อยต่อได้มื่อนี้ อ๋อเอาเหรอ เอาก็ได้เงินดีแต่ว่า
โอ้
โอ
มันนี่หมานเถอะเนาะ
้ สามคนนี้ต้องไปหามุกมานะ ไม่งั้นไม่ได้ตังค์เลย
โอ้ยถ้าพี่อีกเด้อ
โอ้
ถ้าพี่อีกถ้าพี่อีก
อย่าอย่าว่าแต่แดนเซอร์ข่อยมักย่องพอผู้เจ้าก็มักย่องคือกันนะคะ ค่ะแม่